สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำทอดมันมะละกอค่ะ หน้าตาเหลืองกรอบน่ากินแบบนี้เลยค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแม่เอ๋จะมาชวนทำนี่ค่ะ ทอดมันมะละกอนะคะ ทำเส้นเหมือนกับทำส้มตำเลยค่ะ จะสับหรือจะขูดก็ได้นะ เมย์ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาซอยใบมะกรูดก่อนเลยนะ ใบมะกรูดเด็ดมาจากต้นนี่แหละค่ะ ถ้าไม่ชอบแข็งๆก็ทำแบบนี้ค่ะ เอาก้านเขาออกนะ ก้านตรงกลางนะ ฉีกออก ใส่สัก 2-3 ใบก็พอค่ะ แค่ให้มีกลิ่นหอมๆนะคะ นี่ค่ะฉีกออกเลย โอเคพอละ เสร็จแล้วก็จับให้เขาซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเรียงแล้วก็จะม้วนๆๆค่ะ มันก็มาซอยให้เป็น อันเล็กๆเนี่ยเรียงม้วนนะคะ แล้วก็พับนี้เลยค่ะ ให้เขาซ้อนๆกัน ก็หั่นให้เป็นฝอยๆตามเราชอบนะคะ นี่ค่ะเมย์หั่นเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใส่ไปในมะละกอเราเลยค่ะ นี่นะคะเห็นชัดไหม โอเค จากนั้นนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ ถ้าคุณไม่ชอบเผ็ดก็ใส่หน่อยเดียวก็พอ อันนี้เมย์ใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะ ก็ปรุงรสตามชอบนะคะ เมย์ก็จะใส่ผงปรุงรสนะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ก็ความอร่อยคือแล้วแต่เราอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบค่ะ ใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีก็ได้ค่ะ แต่แป้งทอดกรอบเนี่ย work สุดยี่ห้อไหนก็ได้ ใส่ตอนแรกยังไม่ต้องมากนะคะ เดี๋ยวเรามาประเมินกันอีกทีนึงนะคะ เราใส่ไข่ไก่ไป1ฟองแล้วเนาะ เราค่อยๆคนก่อนนะ เนี่ยให้เขาเข้ากัน แต่จริงๆอ่ะใช้มือขยำเลยก็ได้ค่ะ แต่ก็จะแสบมือนิดหน่อย นี่ค่ะ แป้งยังน้อยอยู่นะคะ ยังไม่เกาะเส้นมะละกอ เพราะฉะนั้นเพิ่มแป้งอีกค่ะ เนี่ยเมย์ค่อยๆทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เติมน้ำสะอาดนิดนึงนะคะ หรือใครจะใส่เป็นไข่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใส่ไข่เยอะๆเขาก็จะไม่ค่อยนุ่ม จะไม่ค่อยกรอบ จะนุ่มๆ ค่อยๆใส่ทีละหน่อยนะน้ำน่ะ เพราะถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็จะเหลวเนาะ เนี่ยค่ะ บี้ให้ทั่วๆเลย คลุกคนเขาให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ เขาจะเข้ากันดีแล้ว ดูให้แป้งเขาจับเส้นมะละกอแบบนี้นะคะ เวลาเราทอดมาเนี่ยก็จะอร่อยคุณผู้ชม ถ้าแป้งไม่จับเส้นมะละกอก็จะเหมือนมะละกอทอดเฉยๆค่ะ ทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วยความเค็มของน้ำปลานะคะ โอเค ประมาณช้อนหนึ่งก่อน ถ้าใครไม่ชัวร์เนี่ย เราสามารถเอาไปทอดแล้วมาชิมได้นะคะ แล้วก็เอามาปรุงใหม่ ในรสที่เราชอบเลย น้ำตาลไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่ามะละกอเขาจะออกหวานอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวนะ ระหว่างนี้เมย์ขอตั้งไฟ ใส่น้ำมันไปก่อนในกระทะระหว่างรอน้ำมันนะ เราก็คนเขาเรื่อยๆนะคะเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหม มะละกอจะถูกแป้งเคลือบไปทุกชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวเวลาเราตักทอดนะคะ เดี๋ยวเมย์ตักให้ดู ทำแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ทอดนะคะ หรือว่าจะใช้มือหยิบแผ่นประมาณนี้ก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ น้ำมันก็ร้อนดีแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆตักหยอดลงไปเลยนะคะ เป็นแผ่นประมาณนี้ค่ะ ชอบเล็กชอบใหญ่แล้วแต่เรานะ แต่เมย์ว่าแผ่นบางๆเนี่ยเขาจะสุกง่ายนะคะ ตักเป็นช้อนนึงแล้วก็กดๆนิดนึงให้เขาบางๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ทำจนเต็มกระทะเลยค่ะถ้าใครไม่ชัวร์ในรสชาติก็ทอดทีละน้อยนะคะ ทอดทีละชิ้นน้อยๆก่อนแล้วก็มาชิมก่อน ว่ารสชาติได้หรือยังเนาะ นะคะ เคี่ยเขา เราจะได้มีพื้นที่ที่จะใส่ต่อ นี่ ก็จะหมดพอดีหนึ่งกระทะนะคะ ถ้าใครไม่หมดก็ทอดต่อเนาะ อีกรอบนึงก็ได้ค่ะ ขยับขยับนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดกระทะ เราใส่ไข่ไปเขาก็จะฟูๆนะคะ อันนี้ที่เซ็ตตัวแล้วเราก็พลิกกลับข้างได้เลยค่ะ ไฟต้องไม่แรงเกินนะคะ เดี๋ยวทอดมันมะละกอเราจะไหม้ จริงๆบ้านแม่เอน่ะ ไม่ได้เรียกทอดมันมะละกอหรอก เรียกทอดปลาเห็ดมะละกอค่ะคุณผู้ชม นะคะ บ้านแม่จะเรียกทอดปลาเห็ด ปลาเห็ดมะละกอ ปลาเห็ดหัวปี ปลาเห็ดหน่อไม้ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปลาเห็ดปลาซิว ปลาสร้อย ไอ้ที่ปลาเล็กๆอะค่ะคุณผู้ชม คลิปเก่าๆแม่เคยทำไว้นะ ลองเปิดดู อันนี้เดี๋ยว วันนี้ทอดมะละกอเลย ชวนคุณผู้ชมมาทอดทานด้วยกันค่ะ ง่ายๆเนาะ ไม่จำเป็นต้องทำส้มตำอย่างเดียวนะคะ มะละกอเนี่ยทอดก็อร่อยค่ะ ทอดใจเย็นนะคะ ค่อยๆพลิกดูนะว่าเขาเหลืองหรือยัง นี่ค่ะยังใช้ไม่ได้ แล้วก็ไฟต้องไม่ร้อนมากเกินไปนะคะ เราต้องให้ทอดให้เขาสุกถึงข้างในค่ะ เนี่ยเรากดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เสียทรงอะไร ให้ของเหลว ให้แป้งที่อยู่ข้างในที่ไม่สุกอ่ะ เขาจะได้สุกนะคะ เนี่ยกดได้เลย ไม่ต้องกลัวเขาจะแบนนะคะ แบนเดี๋ยวเขาก็ฟูคืนมาค่ะ เราอยู่คนเดียวเนาะ ทอดแค่นี้ก็พอค่ะ มะละกอลูกเล็กๆก็พอละ หรือว่าเราแบบไม่อยู่ตลาดอยู่ในเขตเมืองไม่มีต้นมะละกอใช่ไหม ไปซื้อมะละกอสับจากแม่ค้าในตลาดอะค่ะ 10 บาทก็พอละค่ะ แต่ถ้าอยู่บ้านนอกแบบแม่เอนะ สบายเลย ปลูกมะละกอไว้ก็ได้กินค่ะ มะกรูดเนี่ยก็ต้นเดียว เนาะ ได้กินตลอด เพื่อนบ้านมาขอก็ได้ค่ะ เนี่ยพริกเขาให้เหลืองทั่วๆคุณผู้ชม พริกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาเนาะ เห็นไหม มันก็จะเหลืองสวย ก็ทอดจนเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ก็ค่อยๆทอดจนเหลืองแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยให้เขาเหลืองทั้งสองด้านเลยนะ พอสุกเหลืองดีงี้แล้วก็ตักพักไว้นะคะคุณผู้ชม เราก็ค่อยๆดูนะ อันไหนที่สุกเหลืองเนี่ยก็ออกเดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อน เพราะว่ามันมีช่วงที่เราเอาใส่ก่อนหลังใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ที่บอกว่าไม่ต้องกลัวแฟบเห็นไหมเขาก็พองขึ้นมาอย่างเดิม เราสามารถกดได้จ้ะ มะละกอก็จะออก ขอบๆก็จะกรอบนะ ข้างในก็จะนุ่มอร่อยคุณผู้ชม นี่ค่ะเหลืองแล้วก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนตักใส่จานกันเลยนะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะทอดมันมะละกอของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ สีสันก็จะเหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม วิธีทำเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ จะได้ทอดมันมะละกอที่อร่อยอร่อยแบบนี้เนาะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ